ครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ ครับผมวันนี้ผมพามารีวิวเป็นรถไอ้6ล้อดำราคาก็สวยๆครับราคาสวยๆรถคันนี้เอาดูแผนเลยนะครับรถคันนี้พ.ศ. 2547นะครับ ปีรถนะ2547เป็นยี่ห้อฮีโน่ เป็นฮีโน่นะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกันกับสวย แคนเตอร์ไม่ใช่ เป็น ฮีโน่ FB12 ครับ FB112 สีเทาสีสูบครับผม117แรงม้าคันนี้117แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คก่อนว่ามีเทอร์โบไหมเครื่องถ้าไม่มีเทอร์โบคือ117แรงม้า นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูตอนนี้ก็คือวิ่งได้ปกติ ลมดีแอร์เย็นนะครับวิ่งทำงานประจำ ทางนี้ ก็คือผมมารีวิวเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันยกดัมดีไหม ดูยกดัม
กีฬาอยู่นิ่งๆ
ครับเดี๋ยวมาดูไอเครื่องกันฝั่งนี้ก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นไอเครื่องยนต์นะครับไอเครื่องยนต์ก็ไม่ออกมาเนี่ย ว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว เครื่องยนต์ดีนะครับหม้อน้ำบนดี อย่างตัวน้ำเขาก็ใส่เป็นน้ำยาหล่อเย็นอย่างดีแล้วก็คือเครื่องยนต์ผ่านไม่ต้องดูแล้วนะครับเครื่องยนต์ก็ดำก็จะแบบสภาพนี้เลย เดี๋ยวคนเมืองหนาวดับเครื่องก่อนนะครับ ข้างในนะครับส่วนข้างในก็เป็นแบบนี้เลยนะครับข้างใน ก็ถือว่าสภาพรถก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับข้างในก็ตามสภาพ ราคาก็เป็นราคาเปิดมาเป็นราคา ไม่ใช่ราคาหน้าร้านเป็นราคารถบ้านเลยอ่ะ แบบนี้เลยแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ที่คนเมืองหนาวไอหาดูเล่มทะเบียนนิดนึง ที่เป็นแบบนี้แถมตู้ลำโพงไปด้วยไหมอ่ะ น่าจะแถมไปด้วยกันเลยหรือเปล่าเดี๋ยวจะถามดูให้นะครับแต่มีตู้ลำโพงอยู่ข้างบน1ตัว ราคานี้น่าจะได้ตู้ลำโพงด้วยไหมเดี๋ยวถามเดี๋ยวจะลงไว้ ใต้คลิปนะครับ นี่ครับคัสซีก็แบบนี้เลย นี่เลยครับเป็นหม้อลมดูดนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลมดูด หม้อแบตก็ดีๆรถไม่ได้ล้างนะครับรถวิ่งงานก็ เจ้าของรถวิ่งงานมาก็มาจอดนี่เลยแบบนี้เลย เนี่ยโช้คข้างหลังใหม่อัพมาใหม่ละ เพลาก็ดีๆ ครับก็จะมีเยิ้มนิดนึงตัว สั่งงานดัมนิดนึงนะครับ ตัวกลาง แบบนี้เลย อ้าว เกียร์ก็เกียร์เดิมๆแล้วครับตัวนี้ ส่วนกระบะนี้ยาวประมาณ4เมตร60หรือเปล่าเดี๋ยววัดดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคนมาจะวัดให้ดูนะครับกระบะ น่าจะไปวิ่งขี้อ้อยมานะครับ ดำดีๆดอกยางก็ดีๆนะครับ 8.25 ขอบ 16 ครับตัวนี้ โอ้ยางสวยมากเลย ดอกเต็มๆเลยครับ แหนบก็ดีๆส่วนสายตัวสั่งดำก็เหมือนเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่หลายที่เลย เซฟเกียร์อะไรก็เปลี่ยนมาเหมือนทำมาใหม่ คือแกเอามาทำใหม่หลายจุดเลย นี่เลย เดี๋ยวลงดำให้ดูครับ ว้าว ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคมากเลย แอร์เย็นๆเนาะ เดี๋ยววัดดูดำก่อนจะจับกล้องให้หน่อย เดี๋ยววัดดูดำว่ายาวกี่เมตรนะครับกระบะนะ ส่วนกองนะครับก็เป็นกองแบบนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกองน้ำหรือเปล่า กองน้ำหรือกองแห้ง กองแห้งครับกองแห้ง กองแห้งแต่ทำไมทำคอเหมือนกองน้ำเลยเนาะ <laughs> ทำสูงมากเลยกอง สวยมากเลยฝั่งนี้ ตามสภาพนะครับ ประตูก็ดีอยู่ แอร์ก็เย็น จะวัดให้ดูเลยครับ หนึ่งแล้วนะครับ สอง สาม 4 เมตร 60ครับ ความยาวได้ถึง4 เมตร 6นะครับไม่ใช่3 เมตร 6นะครับ4 เมตร 6สวัสดีครับ 3 เมตร 6ครับพูดผิด3 เมตร 60 3 เมตร 60เรียกคัสซีครับ นี่ครับ คัสซี FB 112ตรงรุ่นเลยนะครับ FB เลย Hino FB เรียกชื่อหนึ่งก็น่าจะเป็นซุปเปอร์เสี่ยนะตัวนี้ ซุปเปอร์เสี่ย ฮีโน่ซุปเปอร์เสี่ย สวยไหม สวยงามนะครับช่วงล่างก็ดีๆนะครับช่วงล่างก็ดีๆอ่ะ ช่วงล่างก็ดีๆส่วนเครื่องยนต์ก็เร่งให้ดูแค่นี้นะครับ รถคันนี้พี่เขาซื้อมาก็หนุนอัพโช้คใหม่หมดแล้ว โช้คสีเส้นอัพใหม่หมดแล้ว ซื้อไปไม่ได้ทำแล้วนะครับซื้อไปก็ไปวิ่งเลย ตอนแรกจะซื้อมาผมเห็นแกไปทำหลายรอบอยู่ สายกงสายเกียร์นี่ทำใหม่หมดแล้ว น่าจะพร้อมวิ่งแล้วตอนนี้ ราคานะครับราคาเปิดที่365นะครับ365ฝาท้ายก็เสริมมาแล้ว365อ่ะโทรมาคุยกันเลย นะครับยินดีคุย คนเมืองหนาวยินดีให้บริการ กระบะก็ดีๆ เก่าแค่สีนิดๆนะครับยางดี6เส้นเลย อ้าว ครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับก็โทรเข้ามาเลยนะครับ ใต้เม้นท์ครับผมคำอธิบายใต้เม้นท์ทุกอย่างเลย สวัสดีครับ